ถ้าระดับปฏิบัติการเริ่มใหม่ก็คือ เก้าพัน กว่าบาท ก็เห็นว่ามันอาจจะ ต่ำไปหน่อยสำหรับค่าครองชีพในตอนนี้เพราะของมันก็ขึ้นราคาขึ้นเยอะๆทุกอย่าง มันอาจจะใช้จ่ายลำบากหน่อยหนึ่ง
ถ้าถ้าระดับระดับล่างนี่ปรับที่พันหมื่นห้าใช่ไหมคะก็ในระดับกลางนี่ก็น่าจะปรับ อีกสัก สักสามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ของเงินเดือนเดิมฐานเงินเดือนเดิมน่าน่าจะเป็นที่ที่ระดับนั้นนะคะ ค่ะ
คือต้องการอยากให้เด็กจ้างเหมาที่อยู่ในหน่วยงานราชการเป็นลูกจ้างของลูกจ้างโครงการเนี่ยค่ะเป็นจ้างเหมาในหน่วยงานราชการเนี่ยได้ถูกปรับให้ได้เงินเดือนหมื่นห้าด้วยเพราะเด็กพวกนี้คือจะจบปริญญาตรีหมดทุกคนไม่มีใครที่ไม่จบปริญญาตรีคือลูกจ้างชั่วคราวในหน่วยงานราชการเนี่ยได้ข้าราชการก็ได้แต่ว่าเด็กจ้างเหมาในหน่วยงานราชการเนี่ยไม่ได้ นี่คือไม่ได้คือก็คือรู้สึกน้อยใจตรงนี้เหมือนกันเพราะว่าตัวเองเป็นจ้างเหมาเนี่ยแล้วตัวเองไม่ได้หมื่นห้าทั้งๆที่จบปริญญาตรีมาเหมือนกัน
ต้อนรับเข้าสู่ฮาร์ดคอข่าวรายการข่าวที่คอข่าวไม่ควรพลาด สวัสดีค่ะพบกับดิฉันเขมสรหนูขาวค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้ฮาร์ดคอข่าวจับตาไปที่การประชุมคณะรัฐมนตรีนะคะซึ่งเป็นการประชุมคณะรัฐมนตรียิ่งลักษณ์สองเป็นวันแรกนะคะซึ่งวันนี้คาดว่าจะมีการบรรจุระเบียบวาระการประชุมเรื่องของการปรับขึ้นเงินเดือนข้าราชการที่จบการศึกษาในระดับปริญญาตรีให้เป็น หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทแต่ปรากฏว่าไม่ได้มีการบรรจุเข้าในระเบียบวาระการประชุมในวันนี้นะคะซึ่งก็มีคำชี้แจงมาจากทางเลขาธิการคณะรัฐมนตรีบอกว่าตอนนี้ยังอยู่ในระหว่างขั้นตอนขอความเห็นประกอบจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องฮาร์ดคอข่าววันนี้นะคะส่งทีมงานลงพื้นที่ค่ะไปสำรวจความคิดเห็นของทางข้าราชการว่าเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยอย่างไรกับแนวนโยบายนี้นะคะตรวจสอบพร้อมกันจากคุณภาสพลโตหอมบุตรเลยค่ะเชิญค่ะ
การปรับขึ้นเงินเดือนข้าราชการทั้งระบบนะครับมีทั้งดีแล้วก็ไม่ดีนะครับในส่วนที่ดีนั้นก็น่าจะเป็นข้าราชการใหม่นะครับส่วนข้าราชการเก่านั้นก็วอนว่าให้เงินเดือนของเขานั้นถีบขึ้นสูงด้วยเพราะว่าเขาทำงานมาอย่างยาวนานนะครับวันนี้ผมได้ลงมาสอบถามความคิดเห็นของข้าราชการตามหน่วยงานต่างๆนะครับว่าเรื่องของการปรับขึ้นเงินเดือนทั้งระบบนั้นเขามีความคิดเห็นอย่างไรครับ ข้าราชการที่ปฏิบัติงานที่ศูนย์ราชการแจ้งวัฒนะมองถึงการปรับขึ้นเงินเดือนขั้นต่ำว่าถ้ามีการปรับขึ้นเงินทั้งระบบนั่นหมายถึงงบประมาณอีกจำนวนมากก็จะเพิ่มขึ้นด้วยจนกลายเป็นว่าจะเป็นภาระให้กับหน่วยงานราชการหรือไม่ผลที่ตามมาหน่วยงานเอกชนก็จะต้องปรับเงินเดือนขึ้นอีกคงไม่ใช่แค่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทแน่นอนซึ่งเงินก็จะเฟ้อขึ้นหมายถึงของก็จะแพงขึ้นตามมาด้วย
จริงๆตรงหมื่นห้าผมว่ามันก็สมเหตุสมผลนะครับแต่เพียงแต่ว่า มันการวิธีการอิงอัตราเงินเดือนกับอัตราค่าจ้างในประเทศเนี่ยปกติแล้วคือเอกชนก็จะกลับมาอิงราชการไงราชการก็ไปวิ่งตามว่าเอ้ยเอกชนก็จ่ายเท่านั้นเราก็จะจ่ายเท่านี้มันเลยเหมือนหาจุดจุดสมดุลไม่ได้จริงๆแล้วเนี่ยเอาว่าอย่าว่าค่าไกลกันเลยปริญญาตรีทุกวันเนี้ย จบมาแล้วมันควรจะ เป็นเงินกี่บาท มัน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 สมเหตุสมผลกันกันไหมนะครับเพราะว่าตอนนี้คือพอ ค่าการขึ้นเอกชนก็ปรับขึ้นพอไปอีกสักพักหนึ่งเอกชนขึ้น คนดีๆไปอยู่ทางนั้นหมดราชการอยากได้ก็ต้องไปปรับขึ้นตัวเองให้ทันกัน มันก็ ผมว่ามันก็ยังหาจุดทรงตัวไม่ได้นะว่าว่าเท่าไหร่แต่ว่าถ้าโดยทั่วไปความรู้สึกถ้าความรู้สึกส่วนตัวของหมื่นห้าก็ก็โอเคสำหรับเด็กจบใหม่นะ ซึ่งจริงๆสมัยก่อนผมก็แค่ผมมาสตาร์ทแค่เจ็ดแปดพันเองนะเงินเดือนข้าราชการเนี่ย แต่ถ้าหมื่นห้าก็ก็โอเคก็คือขึ้นไปเท่าหนึ่งก็ตามอัตราค่าเงินเฟ้อที่มันขึ้นมานะ เมื่อเราอยู่ที่เนี่ยศูนย์ราชการเนี่ย ค่าครองชีพมันก็ไม่ได้ไม่ได้ถูกขึ้นมันแพงขึ้นอะไรเงี้ยก็กลายเป็นว่า บางครั้งเงินเดือนเขาเนี่ยอาจจะไม่พอ การบริหารจัดการก็คุณภาพชีวิตก็อาจจะแย่ลง ซึ่งโดยรวมเนี่ยผมว่าเรื่องหนี้หนี้สินเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยก็น่าจะเป็นเรื่องของส่วนบุคคลมากกว่านะครับแล้วกรณีที่เป็นอยู่ ก็ น่าจะต้องแบบว่าคล้ายๆกับรีไฟแนนซ์ตัวเองอ่ะก็ต้องทำไปประมาณนั้นนะครับ มันผมผมมองว่ามันมันไม่ใช่ปัญหาที่ใหญ่นะมันเป็นปัญหาที่ส่วนส่วนตัวบุคคลน่ะคือคือคุณก็ไปกู้มาเองอ่ะตอนไปกู้แล้วคุณก็ใช้เองไม่ไม่ได้มีใครบอกว่าบังคับว่าคุณกู้แล้วเอาเงินคุณไปใช้แล้วคุณเป็นหนี้มันไม่ใช่
เพราะว่าปัจจุบันเนี้ยค่าครองชีพมันสูงขึ้นนะคะ เอ่อหลายอย่างแหละค่ะนะคะสถานการณ์อะไรด้วยและอีกอย่างหนึ่งอย่างเช่นปโทอะเพราะว่าเขาจบมาเนี่ยใช่ไหมคะเขาก็จะเอาวุฒินี่มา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 ใช้เพื่อที่จะมามารับราชการมันก็เป็นสิ่งจูงใจอย่างหนึ่งนะคะถ้าสมมติยังใช้เรทเดิมเนี่ยพวกปริญญาโตอะไรพวกเนี้ยเขาคงจะไม่มารับราชการละค่ะเพราะว่าปัจจุบันเนี่ยจำนวนข้าราชการเนี่ยมันมันลดน้อยลงนะคะเพราะฉะนั้นถ้ามีการปรับเงินเดือนให้สูงขึ้นมันก็จูงใจให้เขาอยากเข้ามารับราชการ ค่าครองชีพแบบสูงขึ้นมากอย่างเช่นในศูนย์ราชการเนี่ยนะคะอ่าอย่างเช่นก๋วยเตี๋ยวชามละสามห้าแล้วแล้วค่าเดินทางที่เดินมาเดินทางมาเนี่ยจากบ้านมาเนี่ย ตกวันหนึ่งเป็นร้อยนะคะถ้าสมมติเป็นระดับผู้บริหารเนี่ยเขาจะไม่กระเทือนถูกไหมแต่ถ้าเด็กๆเนี่ย เรียกว่าเขาเขากระทบกระเทือนแน่นอนเลยค่าเดินทางวันหนึ่งร้อยหนึ่งสามสิบวันเท่าไหร่ใช่ไหมคะเดือนหนึ่งก็มียี่สิบวันถูกไหมคะก็สองพันละแล้วเดือนหนึ่งเขาได้สักเท่าไหร่เจ็ดแปดพันเพราะฉะนั้นเขาอยู่ไม่ได้หรอกค่ะนะคะ
โดยรวมแล้วถ้ามีการปรับขึ้นเงินเดือนข้าราชการคงเป็นที่พึงพอใจกับข้าราชการหลายรายแต่ทางตรงกันข้ามคงใช้จ่ายได้น้อยลงกำลังซื้ออาจจะน้อยลงก็เป็นได้เพราะส่วนใหญ่ข้าราชการไทยเป็นหนี้สินกู้ยืมมากหลายรายซึ่งภาพรวมอาจจะไม่ได้ดีอย่างที่คิดอเนกพลพิญโยถ่ายภาพพัสพลโตหอมบุตรฮาร์ดคอข่าวรายงานครับ
ค่ะขอบคุณคุณภาสพลและทีมข่าวด้วยนะคะคุณผู้ชมคะฮาร์ดคอข่าวของเราในวันนี้จะเจาะให้ลึกให้เห็นถึงโครงสร้างการปรับเงินเดือนข้าราชการนะคะว่าจะมีรายละเอียดอย่างไรต้องบอกคุณผู้ชมว่านี่คือร่างกฎกพว่าด้วยเรื่องของการรับเงินเดือนข้าราชการเพื่อปรับโครงสร้างเงินเดือนข้าราชการให้สอดคล้องกับนโยบายของรัฐบาลนะคะได้มีการกำหนดโครงสร้างนะคะให้ข้าราชการแรกบรรจุที่จบการศึกษาระดับปริญญาตรีได้รับเงินเดือน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทซึ่งจะมีผลบังคับใช้ หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า และจะเสนอให้ข้าราชการแรกเข้าในระดับปฏิบัติการที่จบการศึกษาระดับปริญญาตรีอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ส่วนที่เหลืออีก สี่พัน บาทเป็นค่าครองชีพชั่วคราวและจะเพิ่มเงินเดือนเป็น หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทให้ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหกส่วนอัตราเงินเดือนแรกเข้าข้าราชการระดับปริญญาโทนะคะจะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาทข้าราชการระดับปริญญาเอกจะอยู่ที่ สองหมื่น บาทซึ่งการปรับเงินเดือนในครั้งนี้นะคะจะครอบคลุมแก่ข้าราชการที่มีอายุราชการ หนึ่ง ปีถึง สิบ ปีที่ยังได้รับเงินเดือนไม่ถึงเกณฑ์ตามนี้แล้วก็จะได้รับค่าครองชีพชั่วคราวเพิ่มเติมเมื่อรวมกับเงินเดือนแล้วก็จะเท่ากับเงินเดือนข้าราชการที่บรรจุใหม่ภายหลังปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เงินเดือนข้าราชการก็จะปรับขึ้นตามที่กำหนดไว้นะคะซึ่งไม่ต้องจ่ายค่าครองชีพอีกต่อไปสำหรับข้าราชการที่มีอายุราชการเกิน สิบ ปีจะไม่ได้รับการปรับเพิ่มเงินเดือนตามโครงสร้างนี้แต่รัฐบาลบอกว่าสำหรับข้าราชการที่มีอายุการทำงานเกินกว่า สิบ ปีต้องรอหน่อยนะคะเพราะว่าจะมีการปรับโครงสร้างในส่วนของปรับโครงสร้างเงินเดือนของข้าราชการทั้งระบบเลยทีเดียวสำหรับการปรับโครงสร้างเงินเดือนข้าราชการในลักษณะนี้นะคะเราต้องมองต่อไปข้างหน้าว่าจะกระทบต่อการปรับขึ้นเงินเดือนขึ้นโบนัสให้กับภาคเอกชนภาคธุรกิจด้วยหรือไม่อย่างไรรวมไปถึงจะกระทบต่อภาคแรงงานโครงสร้างแรงงานในบ้านเราด้วยหรือเปล่าช่วงหน้าเราจะมาตรวจสอบรายละเอียดในเรื่องนี้นะคะช่วงนี้พักกันก่อนครู่เดียวค่ะ คุณผู้ชมคะในขณะที่เงินเดือนข้าราชการกำลังจะมีการปรับขึ้นฮาร์ดคอข่าวของเราในวันนี้มองไปข้างหน้านะคะสำหรับการปรับขึ้นเงินเดือนปรับขึ้นโบนัสในส่วนของภาคอุตสาหกรรมรวมไปถึงการปรับตัวของธุรกิจเพื่อให้อยู่รอดนะคะซึ่งเรามีผลสำรวจจาก Towers Watson ค่ะผู้ให้บริการปรึกษาด้านการบริหารองค์การระดับโลกที่ออกมาเผยแพร่ผลสำรวจประเด็นด้านทรัพยากรบุคคลนะคะผลสำรวจพบว่าในเรื่องของการปรับขึ้นเงินเดือนภาคธุรกิจและอุตสาหกรรมต่างๆในประเทศไทยมีการปรับอัตราเงินเดือนเพิ่มขึ้นอย่างค่อยเป็นค่อยไปนับตั้งแต่เศรษฐกิจโลกชะลอตัวเมื่อปี สองพันห้า ร้อยห้าสิบสอง ภาพรวมอุตสาหกรรมทั่วไปในประเทศไทยยังมีการปรับอัตราเงินเดือนแก่พนักงานเพิ่มขึ้นทุกปีในอัตราเฉลี่ยอยู่ที่ ห้าจุดเจ็ด ถึง หกจุดสองเปอร์เซ็นต์ ระหว่างปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ถึงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ค่ะส่วนปีนี้นะคะปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า Towers Watson คาดว่าจะมี สาม อุตสาหกรรมหลักที่จะปรับอัตราเงินเดือนแก่พนักงานสูงสุดเรียงตามลำดับนี้เลยนะคะอุตสาหกรรมการผลิต เจ็ดจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ อุตสาหกรรมการบริการทางการเงิน หกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ และอุตสาหกรรมสินค้าอุปโภคบริโภค หกจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ขณะที่ภาพรวมการปรับฐานเงินเดือนของทุกอุตสาหกรรมในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า มีค่าเฉลี่ยอยู่ที่ หกจุดสองเปอร์เซ็นต์ด้านการจ่ายโบนัสแก่พนักงานผันแปรตามผลงานที่บางบริษัทใช้ทดแทนและเพิ่มเติมจากการจ่ายโบนัสแบบเก่าหรือว่า Fixed Bonus นะคะผลสำรวจบอกว่าภาพรวมการจ่ายโบนัสแปรผันตามผลงานของบริษัทในอุตสาหกรรมทั่วไประหว่างปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ถึงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า มีค่ากลางอยู่ที่ สามจุดสี่ เดือนหรือคิดเป็น ยี่สิบแปดจุดสามเปอร์เซ็นต์ ของฐานเงินเดือนทั้งปีค่ะ ถ้าเราย้อนกลับไปดูในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เมื่อปีที่แล้วนะคะ มี สาม อุตสาหกรรมที่จ่ายโบนัสแปรผันตามผลงานมากที่สุด ซึ่งก็ได้แก่อุตสาหกรรมยานยนต์และชิ้นส่วน ห้าจุดห้า เดือน อุตสาหกรรมการจัดการสินทรัพย์ สี่จุดแปด เดือน และธุรกิจประกันภัย สาม เดือน ในขณะที่ปีนี้ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ทั้ง สาม อุตสาหกรรมดังกล่าว ยังคงเป็นกลุ่มธุรกิจหลักที่มีการจ่ายโบนัสผันแปรตามผลงานสูงสุดต่อไปค่ะ Towers Watson ยังได้ศึกษาถึงผลกระทบจากนโยบายเรื่องของการเรื่องของค่าแรงขั้นต่ำด้วยนะคะ รวมไปถึงเงินเดือนขั้นต่ำสำหรับผู้จบการศึกษาระดับปริญญาตรี พบว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของผู้ตอบแบบสอบถามไม่เห็นด้วย เกรงว่าจะส่งผลกระทบในทางลบต่อธุรกิจ โดยเฉพาะธุรกิจขนาดกลางและขนาดเล็ก หรือว่า เอส เอ็ม อี และนับว่าในปีนี้ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ประเด็นเรื่องของค่าจ้างแรงงานขั้นต่ำจะเป็นเรื่องท้าทายนะคะ ต่องานบริหารทรัพยากรบุคคล ซึ่งหลายธุรกิจและหลายอุตสาหกรรมจำเป็นต้องปรับกลยุทธ์รับกับความเปลี่ยนแปลงต่อไปด้วยนะคะ และสำหรับแนวนโยบายในการปรับขึ้นเงินเดือนให้กับข้าราชการในระดับปริญญาตรี หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนั้น เรามองให้ลึกลงไปนะคะ ว่าจะส่งผลกระทบต่อภาคแรงงานอย่างไรบ้าง วันนี้เราจะมาพูดคุยกับดรยงยุทธ แช่มวงศ์ผู้อำนวยการวิจัยการพัฒนาแรงงานสถาบันวิจัยเพื่อการพัฒนาประเทศไทย หรือ ที ดี อาร์ ไอ ซึ่งตอนนี้ท่านผอ.ยงยุทธอยู่ในสายกับเราแล้วนะคะ ท่านผอ.คะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับคุณเขมสรครับ
ค่ะท่านผอ.คะแน่นอนนะคะถ้าหากมีการปรับขึ้นเงินเดือนให้กับข้าราชการที่จบปริญญาตรีเป็น หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ข้าราชการที่ได้รับเงินเพิ่มก็ดีใจนะคะ แต่ถ้ามองให้ลึกลงไปจริงๆ จะกระทบต่อโครงสร้างแรงงานในบ้านเรายังไงบ้างคะ
ครับก็แรงงานปริญญาตรีปัจจุบันนี้นะฮะในโครงสร้างการจ้างงานของเราเนี่ยมีอยู่ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ของผู้มีงานทำนะคือประมาณสัก
ค่ะ
สามล้านเก้าแสนคนนะฮะ
ค่ะ
มันเป็นในส่วนนี้ก็จะเป็นลูกจ้างของทางรัฐบาลสล้านประมาณล้านหก
ค่ะ
นะฮะแล้วก็เป็นลูกจ้างรัฐวิสาหกิจสักประมาณแสนแสนสองกว่าๆนะฮะ แล้วก็เป็นลูกจ้างเอกชนสักประมาณ
ค่ะ
หนึ่งจุดสามหก ล้านคน อันนี้ฮะเป็นเป็นเป็นจุดที่คุณเขมสอนพูดเมื่อสักครู่นี้ก็คือว่าไอ้การขึ้น
ค่ะ
เงินเดือนให้กับทางข้าราชการเนี่ยนะโครงสร้างที่เราเห็นได้ชัดๆก็คือว่า มันจะมีผลกระทบหลายส่วนเหมือนกันนะฮะเพราะปัจจุบันนี้ตลาดแรงงานระดับปริญญาตรีของเราเนี่ยมันมีการว่างงานอยู่แล้ว
ค่ะ ค่ะ
ประมาณเก้าแสนถึง เก้าหมื่นถึงถึงแสนคน
ค่ะ
นะเก้าหมื่นถึงแสนคนมีหมุนเวียนอยู่อย่างเงี้ยทุกปี อยู่แล้ว นะฮะถ้าพูดง่ายๆก็คือว่าเรามีคนจบประมาณ
ค่ะ
สองแสนหนึ่งหมื่นสี่พัน คนนะฮะหรือประมาณสองแสนสองหมื่น
ค่ะ
คนทุกปี นะฮะแล้วส่วนหนึ่งก็จะดูดซับเข้ากับกับคนเก่าที่ออกมาอะไรก็ตามเนี่ยนะฮะ ก็จะดูดซับไปได้สักประมาณส่วนหนึ่งแล้วก็ในที่สุดเนี่ยบางคนไม่ว่างงานก็เข้ามาในตลาดด้วยอะไรด้วยเนี่ยรวมๆแล้วเนี่ยก็จะมีคนว่างงานอยู่ประมาณอ่าเก้า เก้าหมื่นถึงแสนคนอยู่แล้ว
ค่ะปัจจุบันก็ถือว่าเยอะอยู่แล้วใช่ไหมคะ
เพราะฉะนั้นปริญญาตรีนี้นะฮะเราเรียกว่าเป็นส่วนที่มีปัญหาในเรื่องการจ้างงานอยู่แล้ว
ค่ะ
ตอนนี้การที่เรา
ค่ะ
สนับสนุนนะฮะเงินเดือนให้กับส่วนของข้าราชการซึ่งเป็นสัดส่วนประมาณสัก ครึ่งหนึ่ง
ค่ะ
ของของผู้ที่เป็น มนุษย์เงินเดือนในระดับปริญญาตรีนี่นะฮะ
ค่ะ
มันแน่นอนนะมันเนื่องจากมันเป็นจำนวนที่ที่ที่ค่อนข้างมากเพราะในกลุ่มนี้ในล้านห้าแสนเก้าหมื่นคนเนี่ยมันจะมีอยู่ประมาณแปดแสนเจ็ดหมื่นคนที่ได้เงินเดือนต่ำห้าอยู่
อืมค่ะ
นะฮะก็มีคนที่ได้เกินหมื่นห้าอยู่
ค่ะ
สามพันคนเท่านั้นเองนะฮะ
ค่ะ
คราวนี้ภาคเอกชนก็ในล้านสามหมื่นหกพันคนจริงอยู่เขาไม่ได้เกี่ยวข้องกับการขึ้นเงินเดือนนี้นะฮะแต่มันมีลูกระนาดที่ไปกระทบเขาด้วยในล้านสามหมื่นหกพันคนเนี่ยอยู่ประมาณเจ็ดแสนห้าหมื่นคน
ค่ะ ค่ะ
ที่ตามเงินเดือนต่ำกว่าหมื่นห้าครับ
อืม ค่ะท่านผอ.
เพราะฉะนั้นผลกระทบโดยตรงนะฮะครับ
ยงยุทธครับ ค่ะ แบบนี้มันก็กระทบตั้งแต่เริ่มต้นเลยไหมคะว่าแบบนี้เนี่ยคนก็จะหันมาเรียนในส่วนของปริญญาตรีมากขึ้นอาชีวะก็อาจจะน้อยลงก็ทำให้คนจบปริญญาตรีมากขึ้นตกงานก็อาจจะมากขึ้นด้วยเป็นลักษณะลักษณะแบบนี้ไหมคะ
ที่เราเรียกว่านั่นฮะเขาเรียกว่าปริญญาท่วมประเทศนะฮะ
ค่ะ
เขาเรียกว่าอ่าอ่าเขาเรียกว่าอะไร degree flood ฮะฝรั่งเขาเรียก degree flood
อืมค่ะ
ก็คือน้ำท่วมก็คือพูดง่ายๆว่าการที่น้ำจะท่วมได้นี่ก็คือเราไม่มีเขื่อนหรือมี
ค่ะ
demand อุปสงค์ที่มากพอเนื่องจากภาวะเศรษฐกิจของบ้านเราเนี่ยไม่ได้ใช้คนจบปริญญาตรีมาก
ค่ะ
นะฮะแล้วคนลูกจ้างรัฐบาลเองเนี่ย ก็ไม่ใช่เป็นแหล่งจ้างงานที่ที่ที่สามารถจะขยายได้เท่าไหร่
ค่ะ
นะในประมาณล้านเกือบเกือบล้านหกเนี่ยอาสมมติให้ออกมาตั้งห้าเปอร์เซ็นต์และบรรจุเต็มเข้าไปเต็มที่มันก็ได้ประมาณสัก
ค่ะ
ไม่ถึงหมื่นคนนะฮะที่จะเข้าไป
ค่ะก็คือ ก็คือคนจบปริญญาตรีก็เป็นไปได้จะตกงานมากขึ้นอีก
เพราะแน่นอนครับเพราะเขาจะต้องเลือกคนมากขึ้น
ค่ะ
ในการที่หนึ่งใช้คนเก่านะฮะใช้คนเก่าเพราะไม่อยากหาคนใหม่เข้าไปแล้วไปดันคนเก่า
แบบ ค่ะ ค่ะ
นะเพราะว่าเมื่อเมื่อเราขยับคนใหม่ขึ้นไปเงินเดือนสูงขึ้นใช่ไหมคนที่ผมบอกเมื่อสักครู่เนี่ยประมาณเจ็ดแปดแสนกว่าคนเขาต้องรับผิดชอบดันเงินเดือนของคนแปดแสนกว่าคน
ค่ะ ค่ะ
ที่ยังไม่ได้เงินเดือนขึ้นไปจะถึงระดับนั้นนะต้องเติมเงินให้เขาอีก
ค่ะท่านผอ.ยงยุทธแบบแบบนี้มองยังไงดีคะตัวในส่วนของข้าราชการเองก็อยากจะได้เงินเดือนเพิ่มแต่แต่ในส่วนของภาคแรงงานก็ก็กระทบแบบแบบนี้ท่านผอ.ยงยุทธมองว่าแนวทางแนวนโยบายของรัฐบาลเนี่ยมาถูกทางหรือยังคะหรือว่าควรจะปรับในลักษณะอื่น
นะฮะ โอ้แน่นอนครับ มันทุกคนก็อยากได้เงินเยอะๆครับ ตอนนี้แบบมันมี
ค่ะ
เกิดความมึนงงหลายอย่างทั้งสามร้อยบาทเอ่ยนะทั้งหมื่นห้าเองอันนี้ก็เป็นอีกกลุ่มหนึ่งนะที่รัฐบาลต้องการที่จะยกระดับไปได้
ค่ะ
คือตอนนี้จริงอยู่นะว่าข้าราชการเราเนี่ยนะมันต้องทำงานหนักขึ้นเพราะเราไป
ค่ะ
เพราะเราไปกำหนดหรือลดจำนวนให้น้อยลงนะข้าราชการเราเนี่ยก็มีแต่เป็นหัวหน้าไม่มีลูกน้องเลยนะก็ทำงานหนักขึ้นนะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นผมไม่ห่วงถ้าเกิดว่าจะขึ้นเงินเดือนให้ข้าราชการถ้าเขาขึ้นเงินเดือนตามเขาเรียก
ค่ะ
performance based pay คือข้าราชการทั้งหลายก็จะต้องถูกประเมิน ว่าไอ้คุ้มกับเงินในเงินเดือนหมื่นห้านี้หรือเปล่า
ค่ะ ค่ะ
นะก็หมายความว่าต้องใช้ระบบการประเมินรายบุคคลเข้ามาว่ามีขีดความสามารถเพียงพอไหมที่จะรับเงินไอ้หมื่นห้าจากทางรัฐบาลไปและคนเก่าเองเนี่ยก็ต้องขยับตามไปด้วยเนี่ยนะฮะก็มันก็จะเป็นภาระกับทางรัฐบาลอยู่บ้างในเรื่องงบประมาณที่จริงมันก็ไม่สูงมากนะประมาณสักเจ็ดแปดพันล้านนี่ก็ไม่ได้มากอะไรครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะแบบค่ะ ค่ะ แบบนี้ถ้าจะให้ผอ.ยงยุทธมองในส่วนของแง่ดีแง่ดีก็น่าจะมีเหมือนกันใช่ไหมคะ
แง่ดีก็คนมีขวัญกำลังใจดีขึ้นแต่ตัวนี้มันก็จะเป็นตอนนี้เรากำลังศึกษาด้วยนะครับเมื่อเมื่อเงินเดือนมันขึ้นไปแล้วเนี่ยมันจะมีฐานเกี่ยวกับตัวคูณทำเรื่องของถ้าเขาว่าเป็นลูกจ้างของรัฐเนี่ยมันก็เป็นฐานในการคูณตัวคูณ
ค่ะ ค่ะ
ของไอ้ไอ้กบขในการคูณเรื่องบำเหน็จบำนาญอะไรต่างๆนะฮะ
ค่ะ
มันก็จะมีต้องมีการขยับตามไปด้วยอันนี้เรากำลังศึกษาทางสภาวิจัยอยู่นะฮะเพื่อจะดูผลกระทบของหมื่นหมื่นห้าเนี่ยนะฮะ
ค่ะ ค่ะแบบนี้คนทำงาน ภาคเอกชนภาคอุตสาหกรรมก็อยากจะได้เงินเดือนเพิ่มด้วยใช่ไหมคะท่านผอ.ฮะ
อันนี้จะมีผลกระทบให้ล้านสามแสนหกหมื่นคนเนี่ยนะฮะแน่นอนครับเขาถูกกระทบแน่นอนเป็นลูกระนาดไปด้วยเพราะไม่งั้นเขาก็จะแข่งขันเพราะแต่เดิมเงินเดือนเขาจะสูงกว่าเล็กน้อยนะฮะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าปริญญาตรีเนี่ยถ้ามองใน การจริงๆแล้วเนี่ยลูกจ้างของรัฐบาลเนี่ยได้เงินเดือนเฉลี่ยเนี่ยพอๆเอกชนนะฮะในแง่ภาพรวมนะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แต่ว่า ถ้าเกิดว่าพอทางนี้ขึ้นไปเขาก็ต้องขึ้นตามไปด้วยครับเพราะเมื่อก่อนเนี่ยในแง่ค่าเฉลี่ยเนี่ยจะได้เงินเดือนโดยเฉลี่ยนะทั้งคนเงินเดือนมากเงินเดือนน้อยเนี่ยประมาณหมื่นเจ็ดใช่ไหมฮะทั้งเอกชนก็หมื่นเจ็ดรัฐบาลก็หมื่นเจ็ดแต่ครั้นี้พอทางนี้ขึ้นไปเป็นเป็นหมื่นหมื่นเจ็ดเรียบร้อยแล้วก็หนีก็ต้องหนีไปเรียนคู่นะฮะ
อืม ค่ะ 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 อืมค่ะก็กลายเป็น
ก็หมายค่าเฉลี่ยเนี่ยมันก็ต้องสูงตามไปด้วยไม่งั้นก็แข่งสู้สู้ภาครัฐบาลไม่ได้
ปัญหาลูกโซ่ตามมาเรื่อยๆ ค่ะ ค่ะเอาละค่ะตรวจสอบจากท่านผอ.เพียงเท่านี้ก่อนนะคะขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะคะ
ครับ
ค่ะขอบคุณค่ะดรยงยุทธ แช่มวงศ์นะคะผู้อำนวยการวิจัยการพัฒนาแรงงานสถาบันวิจัยเพื่อการพัฒนาประเทศไทยหรือ ที ดี อาร์ ไอ นะคะเดี๋ยวเราพักกันก่อนครู่เดียวค่ะช่วงหน้ากลับมาในช่วงสุดท้ายของฮาร์ดคอข่าวค่ะ คุณผู้ชมคะฮาร์ดคอข่าวในวันนี้นะคะยังคงเกาะติดเรื่องของปัญหายาเสพติดที่ปฏิเสธไม่ได้ยังคงระบาดอย่างหนักในสังคมไทยนะคะและหลายต่อหลายครั้งที่เรารายงานข่าวมีชื่อของตำรวจเข้ามาเกี่ยวข้องกับขบวนการค้ายาเสพติดดังนั้นทางตำรวจนครบาลนะคะเขามีโครงการโครงการหนึ่งค่ะเพื่อขจัดตำรวจเหล่านั้นออกไปเขาจะมีการสุ่มตรวจปัสสาวะตำรวจด้วยกันเองทุกนายนะคะทั่วทั้งแปดสิบแปดสนของกองบังคับการตำรวจนครบาลเราจะไปติดตามรายละเอียดเรื่องนี้พร้อมกันนะคะจากคุณสิรันพรมูลอุทกเชิญคุณสิรันพรเลยค่ะ
คุณเขมสอนคะโครงการโรงพักสีขาวเป็นโครงการที่จัดทำขึ้นเพื่อเป็นการป้องปรามและจัดการไม่ให้เจ้าหน้าที่ตำรวจค่ะเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดโดยการเข้ามาสุ่มตรวจปัสสาวะของเจ้าหน้าที่ทุกนายค่ะทั้ง แปดสิบแปด สน.ทั่วนครบาลหนึ่งในนั้นค่ะคือสน.โชคชัยเดี๋ยวดิฉันจะเข้าไปพูดคุยกับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจค่ะว่ามีความพร้อมหรือไม่ในการให้เจ้าหน้าที่ตำรวจด้วยกันเองสุ่มตรวจปัสสาวะในครั้งนี้ค่ะ
ยินดีค่ะที่จะให้มีการตรวจฉี่ในข้าราชการตำรวจทุกนาย เพราะว่าเป็นการแสดงความบริสุทธิ์ใจว่า เอ่อเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจของรัฐแล้วไม่ได้เข้าไปเกี่ยวข้องกับยาเสพติดใดๆและที่สำคัญเป็นตัวอย่างที่ดี
อย่างน้อยก็เป็นการเตือนเตือนตัวเองว่าอ่าเราเป็นตำรวจนะมีหน้าที่ที่อ่าต้องปราบปรามป้องกันไม่ให้ยาเสพติดแพร่ระบาดเนี่ย อ่าเป็นการเตือนว่า อยากให้ตำรวจ อ่าทุกคนอ่าว่า ไม่ต้องไปคิดที่ไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด
ค่ะ
เพราะว่าเราต้องพิสูจน์พิสูจน์ตัวเราเองก่อนว่า ตัวเองเราต้องไม่ไม่มี ส่วนเกี่ยวข้องกับพวกนี้
อืม
ไม่ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดใช่ไหม
ค่ะ
ถึงจะไป ดูแลประชาชนได้
โครงการโรงพักสีขาวเทิดไท้องค์ราชัน แปดสิบสี่ พรรษาจะสุ่มตรวจปัสสาวะเจ้าหน้าที่ตำรวจทุกนายทั้ง แปดสิบแปด สน.ทั่วกองบังคับการตำรวจนครบาลเพื่อกำจัดปัญหาตำรวจที่เข้าไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดหลังจากที่มีประชาชนส่งจดหมายร้องเรียนเข้ามาจำนวนมาก
คือทุกคนที่เป็นตำรวจเนี่ยตัวเองต้องมีสามัญสำนึกอยู่ในตัวเองอยู่แล้วว่าสิ่งที่เราจะต้องปฏิบัตินี่คืออะไร
อืม
ถูกไหมครับก่อนที่เราจะออกไปทำงานด้านยาเสพติดไม่ว่าตำรวจคนไหนทุกคนก็ต้องรับผิดชอบ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นตัวเราก็ต้องใสสะอาดก่อนที่จะไปทำถ้าตัวเรายังสกปรกอยู่เนี่ยเราไปทำงานเนี่ยมันก็ไม่ใสสะอาด
อืม
เราก็ต้องชี้แจงด้วยเหตุด้วยผลให้ลูกน้อง
ค่ะ
ซึ่งทุกคนเนี่ยก็พร้อมที่จะแสดงตัวเองออกมาว่าตัวเองขาวสะอาด
หากได้ขึ้นชื่อโรงพักสีขาวไม่เพียงแต่จะตัดปัญหาเรื่องยาเสพติดเท่านั้นแต่จะต้องตัดปัญหาด้านอื่นๆที่มีประชาชนมองว่าถูกเอารัดเอาเปรียบจากเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ต้องถูกขจัดไปด้วยเช่นกัน
โครงการโรงพักสีขาวนอกจากจะคลีนเรื่องปัญหายาเสพติดแล้วเชื่อมโยงไปปัญหาอื่นๆได้ไหมคะ
ก็คืออย่างนี้คือเราต้องมองว่าถ้าตำรวจเราดี ตำรวจเราเป็นสีขาวเนี่ย ถ้าดีอย่างเนี้ยมันต้องดีหลายอย่างเราต้องคิดอย่างนี้นะ
ค่ะ
แต่ถ้าเกิดว่าคุณยังทำไม่ดีอย่างหนึ่งมันก็ไม่ดีไปเรื่อยอย่างว่าคุณไปรับเงินเรื่อง อีกอย่างหนึ่งเนี่ยนิสัยคุณก็ต้องมันต้องไปอ่ะเดี๋ยวมันก็ต้องไปทำนู่นทำนี่แต่ถ้าเรา
ค่ะ
ตัดซะตัดไอ้พวกนี้ไปได้เนี่ยอย่างอื่นมันจะตัดไปได้เยอะเพราะยายาเนี่ยมันล่อใจตำรวจนะ ล่อใจแล้วที่ยังรัฐนะเพราะมันได้เงินเยอะ
ค่ะ
บางทีจับเนี่ยจับเขาเนี่ยเขายัดเงินให้ห้าหมื่นห้าแสนเนี่ย มันง่ายไง
อืม
แล้วคุณรับครั้งเดียวหรือว่าหลังคุณก็ไปจับคุณก็ทำอย่างนี้อีกอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ ค่ะ
ดังนั้นคุณต้องทำซะก่อนทำไอ้ตัวนี้ซะก่อนให้เขาเลิกตัวนี้ซะก่อน
ค่ะ
มันก็จะเลิกไอ้การทุจริตหน้าที่มันก็น้อยลง
โครงการโรงพักสีขาวหากดำเนินการอย่างจริงจังและได้ผล มุมมองของประชาชนที่มีต่อเจ้าหน้าที่ตำรวจจะดีขึ้น เพราะหากตำรวจพิสูจน์ได้ว่าไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับยาเสพติดที่เป็นปัญหาหลักของสังคมไทยทุกวันนี้ การดำเนินการปราบปรามจับกุมคงจะได้ความร่วมมือจากประชาชนในการแจ้งเบาะแสได้เป็นอย่างดี สังคมเพชรศรีกองถ่ายภาพ ศิรันพรมูนุทก ทีมฮาร์ดคอข่าว รายงาน
ค่ะต้องขอบคุณคุณสิรันพรและทีมข่าวด้วยนะคะคุณผู้ชมคะหมดเวลาของฮาร์ดคอข่าวในวันนี้แล้วนะคะติดตามผลการประชุมคณะรัฐมนตรีเพิ่มเติมในช่วงของข่าวภาคค่ำอีกสักครู่ค่ะโดยในวันนี้นะคะนายกรัฐมนตรีก็ได้กำชับรัฐมนตรีทุกคนเลยนะคะให้น้อมนำพระราชดำรัสพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่พระราชทานในโอกาสเข้าเฝ้าถวายสัตย์ปฏิญาณตนก่อนเข้ารับตำแหน่งมาปฏิบัติอย่างเคร่งครัดส่วนฮาร์ดคอข่าวของเราจะลากันไปที่ภาพบรรยากาศวันตรุษจีนที่นครนิวยอร์กนะคะและกลับมาพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ค่ะสวัสดีค่ะ